กราบสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะอยู่พบกับเกม State of Decay ผมเดี๋ยววันนี้มารับชมกันอีกครั้งนะผมก็ รู้สึกว่าจะมี quest ให้ช่วยนะฮะมี quest ให้ช่วยเหลือนะผม โอเครู้สึกว่าจะเป็นตรงไหนสักที่นึงนะผมเซิร์ฟเวอร์นี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาต เตรียมของ กับกระสุนมีเท่านี้นะฮะโอ้โหน้อยมากเลยผมคิดว่าโอเคไม่เป็นไรพบไปก่อนละกันแล้วก็ เราควรจะมีระเบิดไฟนะระเบิดไฟผมไม่มีนะเอาระเบิดนี่ไปก่อนละกัน ซึ่งแบบรถผมก็โอ้รถจะพังเดี๋ยว ลงเอาที่ซ่อมแป๊บที่ซ่อมแป๊บผมมาจอดตรงนี้เพื่อจะเอาที่ซ่อมเนี่ย เอากระแทก ทั้งนั้น
Well, that was loud.
เอาที่ซ่อมอันนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ2 อันแล้วก็นั่งซ่อมไปก่อนแป๊บหนึ่ง
Hey there, neighbor. Sorry to bother you, but
มี quest มาเรื่อยๆนะผมตอนนี้
we need some help.
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บซ่อมให้ไว อีกอันหนึ่ง จะได้รถแบบได้แข็งแกร่งไปเลยนะฮะ เยี่ยมมาก <laughs> แล้วก็มี quest เซิร์ฟเวอร์นิด
We're coming. Just hang in there.
อยู่ด้านบนนี้นะผมโอ้ โห
Why do you always put other people ahead of us?
และเป็นเซิร์ฟเวอร์นิดอยู่ในบ้านสีแดงด้วย มันเกิดอะไรขึ้นครับนี่ เดี๋ยวเราได้รู้กันนะครับผม ไม่ต้องตัดแล้วนะเพราะว่า มันอยู่แถวนี้นะไม่ไกลมากหรอกนะฮะ
Better keep an eye out for plague zombies.
ตอนนี้ก็คือใกล้ถึงแล้ว โอ้โหผมบอกเลยว่ามาถึงก็เดือดเลยนะผม อุ้ยผมไม่ได้มองมัวแต่มองพื้นที่ด้านหน้าอย่างเดียวต้องถอย ไป ทางนี้มันลัดไม่ได้โอ้โหแล้วไปโล3 ตัว ให้ตายเถอะ ผมจะไปทางไหนได้บ้างวะ ทางนี้มันไปไม่ได้อะ มันจะโอ้โหมีเปโลแก้ว เดี๋ยว ผมจะไปทางไหนได้บ้างวะ ต้องไปทางนู้นน่ะ เพราะทางนี้มันตันเนี่ยผมมันไปไม่ได้นะฮะ มันต้องมีทางขึ้นดิ เดี๋ยวผมลองไปทางนี้ดูดิ เอาเฮ้ยโอ้โหลงร่องแป๊บนึงถอย ผมว่าทางนี้น่าจะไปได้อยู่มั้ง รถคันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมมันติดร่อง ทางนี้โดดได้อยู่ <laughs> ต้องโดดข้ามทางนี้ เอาละมาถึงแล้วตรงนี้ โอ้ ไป โดดข้ามเนินไปเลย เฮ้ยเนี่ยโจรอยู่นี่
Dang, I sure wouldn't want to be in their shoes.
โอ้โห แล้วมีเปโลด้วย เดี๋ยว แล้วมีคนติดเชื้อ ลงไป ไปโลขึ้นก่อน เอาว่ะ มันวิ่งไปจัดการคนครับผมเปโล จัดการคนไหมเนี่ย โอ้โห แล้วคนตายแล้วแท้ตอนนี้
Aim for its head!
เดี๋ยวผมต้องยิงหัวมันก่อน แป๊บนึง
Down to my last man.
โอเคแตก แล้วก็เรามีระเบิดดีนะ
Fire in the hole!
เผาไปเลย ไป ต้องจัดการคนที่มันหรือยังไงเนี่ย ผมจะไม่เห็นคนนะรู้สึกว่าคนมัน นี่อ่ะ ยังไม่จบเท่านี้ยังไม่จบเท่านี้ รอซอมบี้มาก่อนฮะปึ๊บ ปึ๊บ
I need a break.
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ยโดนตัวเองอีกอะไรกันครับนี่กินยาแป๊บ ติดเชื้อกันให้หมดติดเชื้อกันให้หมดโอ้โห อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง ยังเหลือหนึ่งชิ้นนะฮะตอนนี้ แดบไปก่อนตอนนี้
That's my last one.
เรียบร้อย อย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง เอาแล้วโดนรถตัวเองด้วยนะ โอ้ย โอ้ยเอาเฮ้ยติดกันเองอีกติดกันเองอีก ใจเย็นใจเย็น หลังเข้าอีกโอ้โหมาไงวะ โคตรเยอะโอ้ย ไม่ไหวแล้วนะเฮ้ย ไม่ไหวแล้วนะอุ้ยมันกระหน่ำรัวเกินไป เดี๋ยวยาวิ่ง อุ้ยแล้วไปโลมาเดี๋ยวอะไรกันครับนี่ จะมาอะไรกันตอนนี้ แล้วรถผมจะพังแน่พังแน่ผม
End of the road.
พังแน่ๆ ขึ้นมา
Oh, that's bad.
ขึ้นมา บุ้มแน่บึ้มแน่ บึ้มดิบึ้ม ไม่บึ้มใช่ไหมไม่บึ้มใช่ไหม อุ้ยอุ้ยโอ้โห แป๊บแป๊บหาของก่อน โอ้ยอะไรวะเนี่ย ไม่จบกันแค่นี้เหรอไม่จบกันแค่นี้เหรอ แล้วมากันพึบพับเลย โอ้โหแล้วมาโคตรเยอะแป๊บแป๊บแป๊บ ผมจะเคลียร์ยังไงดีวะ มีแต่กระสุนปืน ต้องยิงประหยัดประหยัดหน่อย เฮ้ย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 เกือบละ เอาละทีนี้ผมหาของก่อนเลย เอามีดมา แล้วก็อีกคนหนึ่งคือตรงนี้ โอเคได้ยามา อะไรวะเนี่ย ยังไม่จบนะผมยังมีอีกนะฮะ ตรงไหนวะ ของเหรอ
Better than a slap in the face.
ให้เคลียร์ซอมบี้นะ หลบไปโอ้โหยังมากันทำไมเนี่ยมากันเยอะจริงมากันเยอะจริง ใช่จะให้จัดการใครดีวะเนี่ย อีกตัวหนึ่งเหรอ โอ้เหนื่อย มาเนี่ย กระทืบมัน กระทืบหัวมัน โอ้ เหนื่อยที่เป่ง ยังเหลือตัวหนึ่งนะคือตัวนี้ จับกด จับกดทีดิ้นเลย <laughs> โอ้ยเซ็งนะฮะ
So much for being heroes.
กล่องซ่อมผมพังนะครับผมไอ้รถผมพังซะแล้ว ผมก็ต้องลบเอาโพสต์ออกหนึ่งนะฮะแล้วก็เพื่อจะซื้อที่นี่นะ ผม
I got the new outpost all set up.
สุดท้ายก็ต้องเอาของซ่อมมาอยู่ดีนะฮะแล้วก็อย่าเก็บเจ้าพวกนี้ไปก่อนนะฮะ เฮ้ยชีวิต เอาของไปซ่อมรถแป๊บนะครับผม พังหมด <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะไปลุย quest ต่อนะผม quest ก็คือ อ๋อโอเคเดี๋ยวกลับบ้านเลยดีกว่านะผมแล้วก็ นี่ตรงนี้มีคนหนึ่งเหรอไม่ได้สังเกตนะฮะ มีปืนด้วย 1,600 เมตรนะฮะ บอกเลยว่าเป็นการเดินทางที่ไกลนะผมแล้วก็เดี๋ยวเราโอ้โหแล้วพี่จังแถวนี้ด้วยดีนะไม่ได้บวกกับมัน เดี๋ยวผมต้อง ไปซื้อร้านอาหารร้านหนึ่งนะผม เดี๋ยวซื้อแถวนี้ดีกว่า ผมจำได้ร้านนี้ร้านอาหารแล้วก็เดี๋ยวถอดแท็กตรงนี้ออกนะฮะ ถอดออก เราจะต้องไปซื้อที่นี่
It's locked up.
เร็วเร็วเร็วรีบซื้อรีบซื้อให้ไว
All right, we got a new outpost ready for business.
เรียบร้อยเก็บ อาวุธไป เดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวเลยดีกว่านะผมเพราะว่าคนนี้รู้สึกเหนื่อยแล้ว เราเปลี่ยนบ้างเอาใครมาเล่นดีเอาคนนี้มาเล่นแล้วกัน ให้เขาได้ลงงานบ้างนะฮะ โอเคมีปืนนี้นะ
Anyone interested in trading, just stop on by.
เยี่ยมมีอาหารด้วย ปึ๊บ มีของอยู่เล็กน้อยนะฮะไม่เยอะอะไร เท่านี้แหละนะฮะ แล้วก็เก็บของไปที่ท้ายโอเคเขาต้องการน้ำมัน ต้องการของที่เราแบบ ขาดแคลนซะด้วยนะ <laughs> เฮ้ยโอเคเอาไปให้มันละกันนะครับผม คนนี้มีเหล็กนะฮะ
Alone at last. For now.
ปึ๊บได้ ปึ๊บ
Well, we found everything we can possibly find.
ว้าว ไหนๆก็ฟาร์มของสักนิดนึงนะ ปึ๊บ หวังว่าซอมบี้จะไม่ตามตูดเรามานะ เยี่ยม ได้น้ำมันไหม
Absolutely nothing.
ของว่างทั้งนั้น
Typical.
ได้ประทัดมา แล้วกระเป๋าเอามาทำไมวะเนี่ยอย่าทิ้งกระเป๋าไว้ก่อนกระเป๋าผมไม่เอานะฮะ ปึ๊บ แล้วก็อย่าไปดูอีกที่หนึ่ง ตรงนี้นะครับ อีกเท่าไหร่อีก2ตำแหน่ง เราก็หาที่นี่แบบจนเต็มแล้วนะครับผม เรียบร้อยนะผมทุกอย่าง หมดสิ้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาของไปเก็บนะฮะแล้วก็เดี๋ยวไปลุย quest กันต่อนะครับ เก็บไปสิ่งของที่เราได้มานะผมทั้งหมดทั้งมวลนี้ ได้ใช้แต่ของที่จำเป็นนะครับ กับน้ำมันที่เล็กน้อย เดี๋ยวเราวิ่งกลับบ้านนะฮะแล้วก็ โอเคมี trader ด้วย กลับทางไหนดีวะเนี่ยทางนี้แล้วกัน ปึ๊บ เข้าซอยตรงกลางฝั่งนั้นไปนะน่าถึงบ้านอยู่นะครับ ตรงนี้ คือดูดิ <laughs> ผมทางดีๆก็มีให้ไปไม่ไปนะผมไปทางน้ำ <laughs> เป็นไงเท่ไหมครับเพื่อนๆทางดีๆมีให้ไปไม่ไปเนี่ยเราอยากจะไปทางน้ำ ขึ้นข้างบนดีกว่านะฮะตรงนี้ อุ๊ยไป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 อย่าน้ำมันหมด <laughs> ไปนิดเดียวก็ถึงแล้วนะครับ ความจริงมันก็แหวกไปได้นะเพื่อจะไปทางน้ำอะแต่ว่า เราวิ่งทางถนนปกติดีกว่าตรงนี้ จะถึงแล้วผมบ้านของเราเฮ้ยตรงนี้ไปไม่ได้ลืม มันไม่มีทางไปนะฮะตรงนี้ โอ้ยรถ ขับดีนะคันนี้แต่ผมขับกากเอง ไหนมีอะไรให้ไปเคลียร์ ก่อนไปเคลียร์ขอกลับบ้านก่อนดีกว่า เติมน้ำมันแป๊บนะฮะน้ำมันเราเกลี้ยงเลยตอนนี้ ไปเดี๋ยวเข้าจุดไอ้นี่ก่อน จุดพักรถแป๊บหนึ่งแล้วก็ เบิกน้ำมันนะฮะ1 แกลลอนแล้วก็เกลี้ยงเลยนะผมน้ำมัน เก็บอาหารไปเก็บเหล็กไปถึงแม้จะเต็มก็ตาม เอานี่มาเติมน้ำมันแป๊บ คนที่บ้านมันยิงยับเลยว่ะ <laughs> ซอมบี้ผ่านไม่ได้เลยคนที่บ้านจัดการให้เรียบนะฮะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะฮะ จะถึงแล้วผม เขาต้องการน้ำมันนะฮะเขาบอกนะผมตอนนี้ เราก็ขาดแคลนน้ำมันมากๆเลยนะจริง ก็ยังต้องการน้ำมันของเราอยู่เนาะ คนพวกนี้
Yo, come on in, relax.
อ่ะฮะ จัดการไปด้วยแล้วกัน
Hey, how's it going?
Stay alive, all right?
เอ้ยเขาต้องการน้ำมันใช่ไหม
All right. See ya.
เดี๋ยวผมขอดูหน่อยดิ
This should mean we don't have to feel so worried about infestations for a bit.
คนพวกนี้เป็น บ้าน โอเค ผมปฏิเสธเขาดีกว่านะครับผมเพราะว่า เผื่อเราจะได้แบบว่าไอ้นี่ใหม่นะฮะ ตอนนี้กระสุนเราไม่น่าจะเพียงพอนะฮะที่จะรับมือนะตอนนี้นะ เดี๋ยวผม
Hi.
ปฏิเสธ ดีกว่า
Stay alive, all right?
เดี๋ยวผมขอดูหน่อยดิว่าเขามีของอะไรขายบ้าง
See you soon, I hope. Catch you later.
Oh,
โอเค
okay.
ออกไปเขาไปแล้วนะฮะ
See ya.
โชคดีแล้วกันดีนะที่แบบเราไม่ต้องกระทืบเขานะ <laughs> โอเคให้เขาออกไปจากที่นี่นะครับผมเดี๋ยวเราจะได้แบบ
Yeah, let's not help the people who can save our asses later.
เราจะได้เพื่อนใหม่นะฮะ
Great plan.
โชคดีแล้วกัน อารมณ์เราอาจจะลดลงเนี่ยตอนนี้แน่นอน
Hmm.
ผมก็ปั่นอารมณ์รอเลยแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราไป ไอ้นั่นกันนะฮะไปหา trader นะครับผม เดี๋ยวแวะเข้าไปเอาของด้วยของตรงนี้นะ อุ้ยติด โอ้โห เราวิ่งกันเป็นแถวเลยนะ เดี๋ยวลงก่อน เหมือนเราล่อซอมบี้อ่ะ <laughs> เหมือนเราล่อซอมบี้เข้าบ้านตัวเองอ่ะเดี๋ยว เอาของไปขายเอาของไปขาย มี trader มาทั้งทีนะฮะ เร็ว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  ให้ไวให้ไว ลบลบลบ หยิบผิดมาอันนึง อะไรกันนักหนานี่ ฮะ โอเค ทิ้งไปเอาอันนี้มา ไปละไม่อยู่ละ จะมายุ่งอะไรเราเนี่ยฮะ โอ้ย ตรงนั้นบ้านแดงด้วย เดี๋ยวถอยหลังก่อน พังหมดรถกรู พังหมดไม่เหลืออะไรเลย โอ้ยผมว่าผมซ่อมก่อนดีกว่า ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วรถกรู ลงลงลงครับลงครับ บึ้มแน่วิ่งผ่านมาบึ้มอ่ะผมบอกแค่นี้ บึ้มเรียบร้อยกระเด็นกระดอนกันหมด เดี๋ยวผมเอาของเก็บก่อนนะแล้วก็ อะไรนักหนาเนี่ย ล้มไป อุ้ย ที่ซ่อมอยู่ไหนวะโอเคเอามาเนี่ย <laughs> อะไรกันนี่ ไม่ไหวจริงๆเลยซอมบี้พวกนี้ ไปแล้วก็วิ่งวนไปนะเราก็วิ่งสับเกียร์หมาวนไปวนมาเนี่ยแหละ <laughs> อึ๊บ ก็เก็บของเก็บนี่ไปนะ ลบๆอุ้ยโดนครับ ไปไปไป ไปไป ไปกันให้หมดไปกันให้หมดไปกันให้หมด ไปกันให้หมดโอ้ย ตีผิดตัวตีผิดตัวชีวิตเปลี่ยน หลัง ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ
I was bored, so I went out and found a few things.
ไม่ไหวแล้ว นะ
You're welcome.
ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้วนะ ลุกขึ้นมาทำไมลุกขึ้นมาทำไม ไม่ไหวแล้วนะ จบไหม
No room.
เก็บอันนี้ไปนะผมแล้วก็เอาอันนี้
Already got all I can handle.
มาขาย <laughs> ชีวิต หัวร้อน เดี๋ยวเราเอาของไปขายก่อนนะครับ เอาของมาขายตรงนี้นะฮะ เฮ้ยโอ้ยผิดเหลี่ยม เดี๋ยวไปลงมาปะวะ คงจะไม่มาเนาะ ปึ๊บเปิดไฟนะผมใกล้มืดแล้วนะตอนนี้ ลงรถไปแล้วก็เอาของไปขายเขานะผม อยู่ไหนว่า
How's it going?
มานี่เลย
So, what do we got today?
มีอะไรขายบ้างมีตังค์500นะงั้นขายแล้วผมขายรัวๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บหมดตูดกันเลยทีเดียวใช่ไหม
Okay.
เพื่อนจัดการให้ที ลูกค้าก็มาซื้อของ
Let's make a deal.
All right.
ตอนนี้ของที่เขาขายก็มีพวกอาหารนะ อาหารผมก็ ซื้อไหมซื้อทั้งถุงนึงแล้วกันเนี่ย ที่เหลือผมไม่เอาแน่ โชคดีนะครับผมเอาแค่นี้แหละถุงเดียว แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปที่
Copy.
นั้นต่อนะผม
We'll get on it ASAP.
quest ตรงนั้นนะ ไปครับผม let's go เกิดอะไรขึ้นในคนในบ้านนะเดี๋ยวผมไปดูแป๊บนะฮะ หลังรถเรามีมั่งมีอะไรน้ำมันโอเค เราไม่ต้องการที่จะไอ้น้ำมันเนี่ย เมื่อกี้เราไม่ได้แลกไปนะฮะเพราะว่า เราต้องการให้เขาออกนะผมเพราะว่าเขาไม่ได้
Hey, honeys, I'm home.
เพิ่ม อะไรให้เรานะ เดี๋ยวเราไปนี่กันดีกว่า นะผม
I'd like to kill some Zeds, but
ไปคุยกับคนในบ้านก่อนนะ ครับว่าจะเกิด
we'd need more ammo first.
อะไรขึ้น โอเค แล้วตรงไหนอีก ข้างบนนะฮะเราขึ้นไปอยู่ข้างบนทั้งนั้น เอ้าเฮ้ยแล้วไปไหนกัน ฮัลโหล เอ้าอะไรวะเนี่ย ไหนดีดิจะคุย อ่ะ
I'm glad to hear it.
โห 2,000 เมตรนะผม โอเคนะฮะ เอาเป็นว่านะผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันก็ถือว่ามาสั้นๆนะผมเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปทำธุระต่อนะครับโอเคครับผมก็ขอโทษนะฮะที่มาเล่นแค่นี้นะผม
Are we having fun yet?
<laughs> ก็เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราทดให้แล้วกันนะฮะก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันฮะ ขอให้ทุกคนติดตามผมไปนานๆนะผมเพราะว่าทุกคนเป็นแรงบันดาลใจให้ผมจริงๆนะ